ประเด็นสำคัญจากห้องแถลงข่าวของอาร์เน่ สล็อตที่แฟนลิเวอร์พูลต้องรู้ โดยปกติแล้วการแถลงข่าวก่อนเกมมักจะเป็นเรื่องของการอัปเดตความพร้อมของทีมและข่าวสารทั่วไป แต่ในการแถลงข่าวล่าสุดของอาร์เน่ สล็อตกลับมีอะไรมากกว่านั้น ผู้จัดการทีมได้ให้มุมมองที่ลึกซึ้งและน่าประหลาดใจเกี่ยวกับปรัชญาของทีม ปัญหาที่กำลังเผชิญหน้า และเบื้องหลังด้านความรู้สึกของคนในทีมที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน และประเด็นสำคัญที่แฟนลิเวอร์พูลไม่ควรพลาด หนึ่ง. เรื่องเสริมทัพเดือนมกราคมนะเหรอ อยู่นอกสายตาผมโดยสิ้นเชิง เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ ในการเซ็นสัญญาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม อาร์เน่ สล็อตได้ปฏิเสธแนวคิดนี้อย่างชัดเจน โดยกล่าวว่ามันเป็นสิ่งสุดท้ายที่อยู่ในหัวของผมตอนนี้ เหตุผลของเขานั้นตรงไปตรงมา สล็อตชี้แจงว่า ในปัจจุบันทีมมีเซนเตอร์แบ็กอยู่แล้ว สาม คน และไรอันกราเฟนแบ็กกับวาตารุยังสามารถขยับลงมาเล่นในตำแหน่งนี้ได้ การประกาศจุดยืนที่ชัดเจนนี้ไม่เพียงแต่ดับกระแสข่าวลือ แต่ยังเป็นการส่งสารที่ทรงพลังถึงผู้เล่นในทีมว่า เขาเชื่อมั่นในขุมกำลังที่มีอยู่ และคาดหวังให้ทุกคนยกระดับตัวเองขึ้นมาท่ามกลางวิกฤต สอง. ยังไม่คุยเรื่องลุ้นแชมป์ สล็อตปฏิเสธที่จะพูดคุยถึงเรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้ โดยยืนยันว่าสมาธิของทีมทั้งหมดอยู่ที่เกมถัดไปเพียงอย่างเดียว เขายังได้เปิดเผยถึงปรัชญาส่วนตัวในการประเมินสถานการณ์ของลีก ซึ่งเขามองว่าเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพที่สุด เขากล่าวว่าวิธีที่ดีที่สุดในการตัดสินตารางคะแนน คือหลังจากผ่านไป สามสิบแปด เกม แต่สิ่งที่ดีที่สองในความคิดของผม คือหลังจากผ่านไป สิบเก้า เกม นี่คือสถานการณ์อย่างชัดเจนในการจัดการกับความกดดัน และรักษาสมาธิของทีมให้จดจ่ออยู่ที่เป้าหมายระยะสั้น หลีกเลี่ยงการถูกรบกวนจากเป้าหมายระยะยาว ที่อาจสร้างแรงกดดันโดยไม่จำเป็น ผู้เล่นที่ต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บในตอนนี้ คอนเนอร์ แบรดลีย์และฟลอเรียน เวียตส์ทั้งคู่จะพลาดการลงสนามในเกมที่จะพบกับ Nottingham Forest ในวันเสาร์นี้ เนื่องจากพวกเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อที่มันสะสมในช่วงการแข่งขันทีมชาติ ในกรณีของแบรดลีย์อาจจะต้องพักนานกว่า สาม สัปดาห์ ส่วนเวียตส์ไม่นานขนาดนั้นน่าจะประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนเจเรมี่ ฟริมพองยังไม่พร้อมลงเล่น น่าจะต้องพักอีกประมาณ สอง สัปดาห์เป็นอย่างน้อย แบดลี่และเวียตมีปัญหากล้ามเนื้อทั้งคู่ ผมคิดว่าคอนเนอร์น่าจะไม่ได้อยู่ในทีมของเราอีก ยี่สิบสอง วันข้างหน้านี้ ส่วนฟลอเรียนคงพักไม่นานขนาดนั้น แต่ตอนนี้เขาเองก็ยังคงห่างไกลจากคำว่าฟิตสมบูรณ์พร้อมอยู่มากเช่นกัน แต่อลิสงเบเกอร์กลับมาสมบูรณ์แล้ว และจะพร้อมสำหรับเกมในวันเสาร์นี้อย่างแน่นอน
ไม่ใช่แค่ข่าวลือ เจาะลึก สาม ประเด็นสำคัญกำหนดอนาคตเคียซ่า ตลาดนักเตะมักเต็มไปด้วยข่าวลือ โดยเฉพาะอนาคตของนักเตะระดับท็อปอย่างเฟเดริโก เคียซ่ากับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูล บทความนี้จะสกัดเฉพาะแก่นสำคัญ และเจาะลึก สาม ปัจจัยชี้ขาด ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเขาในถิ่นแอนฟิลด์โดยอ้างอิงข้อมูลที่น่าเชื่อถือจากนักข่าวคนดังอย่างฟราบิซิโอ โรมาโน หนึ่ง ใจยังอยู่ลิเวอร์พูลแต่มีเส้นตายที่มองไม่เห็น ณ ปัจจุบันความต้องการหลักของเฟเดริโกอยู่สู้เพื่อตำแหน่งของเขาในทีมลิเวอร์พูลต่อไป เขายังไม่ได้มองหาลู่ทางในการย้ายทีม และมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองกับสโมสร อย่างไรก็ตาม ความมุ่งมั่นนี้มีเงื่อนไขและกรอบเวลาที่สำคัญ หากสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวัง และยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากพอจนถึงช่วงกลางเดือนมกราคม ท่าทีของเขาก็อาจเปลี่ยนแปลงไปได้ นี่คือเส้นตายที่มองไม่เห็นซึ่งสร้างแรงกดดันต่อทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะที่ต้องเร่งพิสูจน์ตัวเอง หรือสโมสรที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของทีมในระยะสั้น สอง ตัวแปรสำคัญ ไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นแต่ยังขึ้นอยู่กับแผนการเสริมทัพของสโมสรในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมด้วย ปัจจัยภายนอกที่สำคัญคือ ความสนใจของลิเวอร์พูลในการคว้าตัวผู้เล่นในแนวรุกคนใหม่ โดยมีชื่อของอังตวน เซเมนโย จากบอร์นมัส เป็นหนึ่งในนักเตะที่กำลังอยู่ในความสนใจและมีค่าฉีกสัญญา ซึ่งทำให้การย้ายทีมมีความเป็นไปได้สูง การมาถึงของนักเตะใหม่ในตำแหน่งเดียวกันอาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อโอกาสในการลงสนาม และเส้นทางการค้าแข้งของเคียซ่าในที่สุด สาม สถานการณ์ที่ต้องจับตา ยี่สิบ มกราคม คือวันประเมินผล ฟราบิซิโอ โรมาโนได้สรุปภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดไว้อย่างชัดเจน ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดทิศทางในอนาคตอันใกล้นี้ ฟริเดริโก เคียซ่า ตอนนี้ใจเขายังอยากอยู่ลิเวอร์พูลต่อ แต่ถ้าตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงกลางเดือนมกราคม เขายังไม่ได้โอกาสลงสนามอย่างที่ตัวเองหวังไว้ แล้วถ้าลิเวอร์พูลดันไปเสริมแนวรุกเพิ่มในเดือนมกราคมด้วย สถานการณ์มันก็มีโอกาสเปลี่ยนได้เหมือนกัน ตอนนี้เคียซ่าปิดประตูย้ายทีมอยู่ เพราะเขาอยากอยู่สู้ แย่งชิงตำแหน่งในทีมให้ได้เอง แต่พอถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องกลับมาดูใหม่อีกที จากคำกล่าวนี้หมายความว่าแม้เคียซ่าจะปิดประตูย้ายทีมในตอนนี้ แต่สถานการณ์ทั้งหมดจะถูกนำมาประเมินอีกครั้ง ในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของ สาม ตัวแปรหลัก คือโอกาสลงสนามของเขา สภาพความฟิต และความคืบหน้าในการเสริมทัพของสโมสร ที่อาจเข้ามาจำกัดอนาคตของเขาโดยตรง